สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง ชาวปีนักษัตรมะเส็ง ก่อนอื่นอนัญญา 6599 ขอสวัสดีปีใหม่และอวยพร ขอให้เพื่อนๆ มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ในทุกสิ่ง ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่เป็นมงคล ขอให้เพื่อนๆ ได้พบ ได้เจอ และสามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกและครั้งแรกที่เราเจอกันนะคะ ปกติแล้วอนัญญา 6599 จะพยากรณ์ในแบบลัคนา ราศี และธาตุต่างๆ ค่ะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของเพื่อนๆ ทั้งปีนะคะ เรามาดูดวงชะตาโดยรวมทั้งปีกันก่อนค่ะ ปี 2569 คนเกิดปีมะเส็ง ดวงชะตาโดยรวมมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ ด้านการงานมีโอกาสเติบโตจากโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับความไว้วางใจให้ทำงานสำคัญ ด้านการเงินรายได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากการลงทุนค่ะ สำหรับเรื่องของความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากขึ้น และความสัมพันธ์ของคู่รักจะมีความเข้าใจกันดี ในส่วนของเรื่องสุขภาพ ควรระมัดระวังโรคเก่าที่อาจกำเริบค่ะ และควรพักผ่อนให้เพียงพอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาเพื่อเสริมดวงชะตาได้แก่ พระมหาเจดีย์พุทธคยา หรือการบูชาพระเครื่องประจำปีเกิดที่มีอัครสาวกอยู่ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชาและสามารถบูชาได้ตลอดทั้งปี 2569 ก็คือ พระมหาเจดีย์พุทธคยา สามารถสักการะได้ที่วัดอนาลโยทิพยาราม จังหวัดพะเยา พระเครื่องประจำปีเกิด ควรแขวนพระที่มีอัครสาวกอยู่ด้วยนะคะ หรือพระเจ้าห้าพระองค์ หรือพระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย วิธีเสริมดวงชะตา ทำบุญด้วยยาหรือเวชภัณฑ์ เรื่องการดูแลสุขภาพค่ะ ตรวจสอบสุขภาพประจำปี และให้ความสำคัญกับการพักผ่อนให้เพียงพอ กราบไหว้เทพเจ้าไท่สวยเอี๊ยะ เพื่อช่วยบรรเทาเคราะห์กรรม ทำบุญช่วยเหลือสัตว์ เช่น ไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือปล่อยนกปล่อยปลา สวดมนต์และปฏิบัติธรรม เพื่อเจริญสติและดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูดวงชะตาแต่ละเดือนของคุณกันค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จุดไหนเด่น จุดไหนต้องระมัดระวัง คลิปนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาฟังได้ทั้งปีนะคะ ถึงเดือนไหนแล้วไม่มั่นใจ อยากตรวจสอบอีกครั้ง ก็สามารถกลับมาฟังได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ เดี๋ยวจะหากันไม่เจอ หรือเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนช่อง ananya6599 ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณา ก็สามารถเป็นกำลังใจให้กันได้มากแล้วค่ะ ค่ะ ชาวปีมะเส็ง เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาเดือนแรกของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง เดือนมกราคมนะคะ 2569 ไพ่ใบแรกค่ะ คุณได้ 2 ถ้วย มาก็ดูดีเลย ตามมาด้วยแฮงแมน ตามมาด้วย 4 เหรียญนะคะ เดือนนี้ค่ะ เปิดปีศักราชนะคะ 2569 ด้วยความรักที่ต้องรอคอยนะคะ รอคอยนะคะ แล้วก็มีความหวงแหน เดือนนี้ความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนจะดี มีคนถูกใจหรือหุ้นส่วนที่มีเคมีตรงกัน ว้าว นะคะ แต่สถานการณ์กลับจะต้องหยุดชะงักนะคะ ไม่ขยับเขยื้อนก็คืออาจจะอยู่ในโหมดที่ยังดูๆกันไปอยู่นะ สาเหตุมันเกิดมาจากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ ไม่คุณก็เขาอะยังยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือห่วงความรู้สึก หรืออาจจะขี้เหนียวเกินไป มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ายังไม่โอเคเนาะ จุดเด่นก็คือความรู้สึกดีๆค่ะ ที่มีให้กันนะ แล้วก็ข้อควรระมัดระวังนะคะ เรื่องของความอึดอัด จากการไม่ปล่อยวางนะคะ ไม่รู้แหละว่าคุณหรือเขานะ หรือการรอคอยที่ยังไม่เห็นผลที่ปลายทาง สรุปเดือนนี้ค่ะ รักนะ แต่ไม่แสดงออก ลดทิฐิลงนะคะ เรื่องความหวงแหนอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้าลดลงไปได้นะ สถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายเลยค่ะ แล้วมันจะดีมากๆเลยล่ะ เรามาดูที่เดือนแห่งความรักค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ ไพ่ใบแรก 8 เหรียญ ไพ่ใบต่อมาค่ะ High Priestess จบด้วย The Tower โอเคค่ะ Ace of Pentacles High Priestess แล้วก็ The Tower เดือนนี้ค่ะ ขยันผิดที่อาจมีเรื่องช็อก <laughs> คุณตั้งใจทำมาหากินนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินอย่างหนักค่ะ เพื่อพัฒนาฝีมือให้เต็มที่นะ โดยใช้เซนส์แล้วก็เทคนิคพิเศษส่วนตัว แต่ต้องระมัดระวังให้หนักนะคะ เพราะมีเหตุการณ์ที่คุณไม่คาดฝันนะคะ มันจะมาพังทลายความฝันของคุณหรือความลับแตกนะคะ เข้ามาแทรกกลางความสำเร็จ จุดเด่นก็คือความขยันและลางสังหรณ์ที่แม่นยำ เห็นไหมคะสองใบนี้นะคะ ข้อควรระวังคืออุบัติเหตุหรือการเปิดโปงความลับที่ซ่อนเอาไว้ สรุปค่ะเดือนนี้อย่าประมาทนะคะ แม้จะเก่งกาจสักเพียงใดนะ แต่ถ้าขาดความรอบคอบค่ะ สิ่งที่สร้างมาอาจพังคลืนได้ในพริบตาค่ะ เดือนมีนาคมค่ะใบแรกนะคะได้ ไปเที่ยวเมืองนอกหรือเปล่าเนี่ย สองไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยว้าว King of Cups โอ้ The Sun มีลูกแน่เลยเนี่ย เดือนนี้ <laughs> ค่ะ ฟ้าเปิดสว่างจ้าเลยนะคะ เดือนนี้ วิสัยทัศน์ก้าวไกลกว้างไกลนำไปสู่ความสำเร็จสูงสุดเลยค่ะ นี่ค่ะ นะ คุณจะมีการวางแผนอนาคตหรือมองหาโอกาสใหม่ ๆ ค่ะ โดยที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรือตัวคุณเองค่ะ มาใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะ ถ้าไม่เกิดจากตัวคุณเองนะคะ ก็จะเกิดจากมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยนะคะ ประคับประคองค่ะ จนนำไปสู่บทสรุปที่ดีที่สุดนะ คือความรุ่งโรจน์แล้วก็มีชื่อเสียง จุดเด่นของเดือนนี้นะคะ ความสำเร็จที่เข้ามาจากการวางแผนงานที่ดี และก็การควบคุมอารมณ์ที่ดีด้วยนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ แต่ข้อควรระวังนะ จาก3ใบนี้แทบจะไม่มีเลย ให้ระวังแค่นิดนึงค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ ใจร้อนแล้วไม่ดี สรุปเดือนนี้ค่ะ พุ่งแรงเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะคะ เป็นเดือนที่ความหวังและความสำเร็จมาพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อกันที่เดือนสงกรานต์ค่ะ เมษายนนะคะไพ่ใบแรก มาเลย The Justice 6ถ้วย เด็กถือเหรียญ โอเคค่ะ The Justice Six of Cups แล้วก็ Page of Pentacles เดือนนี้ค่ะ เป็นเดือนแห่งความยุติธรรมแล้วก็มิตรภาพเก่าๆนะคะ จะให้โชค จะมีการจัดการเรื่องเอกสารสัญญาหรือคดีความที่ตกลงกันได้อย่างลงตัว โดยมีเกณฑ์ที่คนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือแฟนเก่า คนรักเก่าอะค่ะ จะกลับมานำเสนอโอกาสทางการเงินเล็กๆน้อยๆ หรือข่าวดีให้กับเรานะคะ จุดเด่นคือความถูกต้องค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่หวนกลับคืนมา ข้อควรระมัดระวังนะคะ ต้องละเอียดรอบคอบให้มากๆนะ เรื่องเอกสารสัญญา สรุปเดือนนี้ค่ะ เก่านำโชค แล้วก็การรักษาสัญญาและความสัมพันธ์ในอดีตจะนำลาภผลมาให้คุณนะคะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรก สี่ดาบ ตามมาด้วยเจ็ดถ้วย ตามมาด้วย The Fool นะ Four of Swords Seven of Cups แล้วก็ The Fool เดือนนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการฝันเฟื่องจนขาดสตินะ ร่างกายและจิตใจของคุณนะดูต้องการการพักผ่อนเยียวยามากๆเลยนะคะ นะแล้วใช้สมองเนี่ย คิดฟุ้งซ่านอยู่เสมอเลยอะจินตนาการไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เนี่ย จนอาจจะเผลอหรือทำอะไรเสี่ยงๆหรือตัดสินใจแบบเด็กๆไป ไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีค่ะ จุดเด่นในเดือนนี้นะคะ จินตนาการบรรเจิดมากเลย แต่ข้อควรระวังนะคะ คือเรื่องของการตัดสินใจอาจจะผิดพลาดได้นะ ดูสิคะ เนี่ยเป็นเดือนแห่งจินตนาการมากเลยนะ สรุปเดือนนี้ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ อย่าประมาทนะคะ แล้วก็ นอนก่อนแล้วค่อยคิดนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ ๆ ในขณะที่สติยังล่องลอยอยู่ แล้วก็ร่างกายยัง ไม่โอเคอะยังเหนื่อยหรือยังวีคอยู่นะคะ และสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ จากการเหม่อลอยนะ เรามาถึงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะไพ่ใบแรก โอ้ เด็กถือดาบดื้อนะเนี่ย มาค่ะ The Strength โอ้10ถ้วย โอเคค่ะ Page of Swords The Strength แล้วก็ Ten of Cups เดือนนี้นะคะ ชนะอุปสรรคปัญหาจุกจิกเนี่ย ด้วยความสุขสมบูรณ์ เฮ้ยน่าอิจฉาจริงๆค่ะ ช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับข่าวลือ หรือคนเข้ามากวนประสาท กวนใจให้หงุดหงิดนะ แต่คุณจะจัดการได้อยู่หมัดเลยนะคะ ด้วยความเข้มแข็งแล้วก็อดทน ปลายทางคือความสุขในครอบครัวค่ะที่อบอุ่นแล้วก็สมบูรณ์แบบ จุดเด่นของเดือนนี้นะคะ ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์นะคะ แล้วก็อารมณ์ ข้อควรระวังอย่าไปต่อปากต่อคำนะคะ กับคนที่ไม่ได้สำคัญนะ โซเชียลมีเดียนั่นแหละ อาจารย์ว่า <laughs> เสียเวลานะเสียเวลา <laughs> นะคะ สรุปเดือนนี้ นารีขี่สิงห์ค่ะ ความใจเย็นนะคะ และความเด็ดขาดของคุณน่ะจะนำพาความสงบสุขมาสู่บ้านและครอบครัว เราก็มาถึงกลางปีกันแล้วนะคะ ใบแรกค่ะ โหวุ่นวายจริงหนอ ค่ะห้าไม้นะคะ ตามมาด้วย 2 ดาบ และตามมาด้วย 8 ดาบ เดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนนี้นะ เข้าขั้น วิกฤตเลยนะคะเนี่ย ดูสิ วุ่นวายจริงหนอเนี่ย แล้วก็ถึงทางตันด้วย นะคะ ระวังความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ลงรอยกันกับคนรอบข้างนะคะทำให้เกิดความเครียด ความลังเล ตัดสินใจไม่ได้ จนสุดท้ายแล้วรู้สึกเหมือนถูกเนี่ยค่ะ มัดมือชก มืดแปดด้านนะคะ ขยับไปไหนไม่ได้เลย จุดเด่นนะ แม้จะเป็นในทางลบนะ คือปัญหาเข้ามารุมเร้านะคะ เราก็ควรจะระมัดระวังเนาะ เตรียมมือนะคะ เตรียมความพร้อมรับมือ ข้อควรระวังค่ะ อย่าเพิ่งขยับตัวนะคะ อย่าดิ้นนะ อย่าดิ้นนะคะ ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ ระวังปัญหาทางด้านสายตาและไมเกรน สรุปเดือนนี้ค่ะ นิ่ง สงบ สยบความบ้าคลั่ง ถ้าเลือกไม่ได้ให้หยุดรอก่อนเลยนะคะ อย่าเพิ่งฝืนตัดสินใจในสถานการณ์ที่ยังมองไม่เห็นอนาคต มาถึงเดือนวันแม่ค่ะ สิงหาคม ไพ่ใบแรก The Star ตามมาด้วย The Sun เอ๊ะ ผิดกับเดือนที่แล้วเลยเนาะ อ่ะ ตามมาด้วย โอ้ 8 ไม้เท้า แสดงว่าเดือนที่แล้วคุณแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากนะคะ โอเคค่ะ เดือนนี้นะคะ ดวงเฮงที่สุดในรอบปีค่ะ แบบฉุดไม่อยู่เลยนะ หลังจากมรสุมผ่านไปนะคะ ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ The Star แถมยังมี The Sun พระอาทิตย์ที่ส่องสว่างไสวนะคะ หมายถึงความสำเร็จชื่อเสียงและโชคลาภที่ถาโถมเข้ามาอย่างรวดเร็ว นี่เป็นไงคะ Eight of Wands ไม่ว่าจะขยับทำอะไรก็ดูเจริญก้าวหน้าไปหมดนะคะ จุดเด่นก็คือความโชคดีและการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว ดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ การเตรียมตัวรับมืองานที่ล้นมือเนี่ย ดูสิ มันเข้ามาเยอะก็อย่างนี้แหละเนาะเนี่ย งานใหญ่ด้วยนะคะ สรุปเดือนนี้นะคะ นาทีทองค่ะ รีบกอบโกยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นและขยับตัวอย่างก้าวกระโดดค่ะ เดือนกันยายนค่ะ มาดูกัน The Chariot Three of Cups Ten of Cups เดือนนี้นะคะ เป็นการลุยงานหนักค่ะ แล้วฉลองความสำเร็จกับครอบครัว ดีนะ แต่แบบเหนื่อยแล้วคุ้ม เหนื่อยแล้วได้เนี่ย เหนื่อยเถอะค่ะ ชาวปีมะเส็ง ลุยงานหนักแล้วฉลองความสำเร็จ ฉลองชัยชนะกับครอบครัว คุณจะต้องใช้พลังงานความมุ่งมั่นนะคะ บุกตะลุยค่อนข้างหนักเลยนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางไกลนะคะ แต่ผลลัพธ์อะคุ้มค่ามากเลยเห็นไหมคะ เพื่อนๆ เพราะจะนำมาซึ่งการเฉลิมฉลองนะคะ ไม่ว่าจะกับเพื่อนฝูง หรือความสุขสมบูรณ์ในครอบครัว ดังนั้นค่ะ จุดเด่นของเดือนนี้ก็คือความสำเร็จที่เกิดจากความพยายามของตัวคุณเองนะคะ ข้อควรระวังค่ะ อย่าโหมงานหนักมากจนเกินไปนะคะ แบ่งเวลาให้กับคนรักและก็ครอบครัวของคุณบ้างนะ สรุปเดือนนี้ค่ะ งานสำเร็จ ความรักสมบูรณ์ เหนื่อยแค่ไหน ก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ไม่ได้อยู่กับคนที่คุณรัก มาถึงเดือนตุลาคมแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ 10 ไม้ The World 6 ถ้วย ไพ่ใบนี้น่ารักนะคะ เดือนนี้ค่ะ แบกหนักจนสำเร็จเลยค่ะ นะ แล้วกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เข้าคลินิกเสริมความงามหรือเปล่านะ ภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบค่ะ จะหนักอึ้งนะคะ อยู่บนบ่าของคุณ สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณอาจจะพยายามทำมันจนประสบความสำเร็จ และแบบสมบูรณ์แบบด้วยนะ ปิดจ็อบได้อย่างงดงามค่ะ perfect ไปเลยเนาะ และหลังจากความสำเร็จของงานแล้วว่าคุณจะได้พักผ่อน หรือหวนนึกถึงความทรงจำดีๆ ในอดีตอย่างมีความสุข จุดเด่นของเดือนนี้นะคะ คือความรับผิดชอบที่นำไปสู่ความสำเร็จสูงสุดเลยนะ เยี่ยมไปเลยนะคะ ข้อควรระวังค่ะ ระวังปัญหาทางด้านสุขภาพนะ ปวดหลังนะคะ และสรุปเดือนนี้นะ เหนื่อยแต่คุ้ม ความสำเร็จรออยู่ปลายทาง และได้รับรางวัลแห่งการพักผ่อนที่แสนหวาน ไปเที่ยวต่างประเทศกับคนรักแน่เลย เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ มาดูไพ่กันค่ะ โอ้ สัญชาตญาณมาแล้วนะเนี่ย Sense นะคะ High Priestess ตามมาด้วย 6 เหรียญนะคะ Six of Pentacles ตามมาด้วย King of Cups เดือนนี้ค่ะ ใช้ใจสัมผัสนะคะ แล้วให้ได้สิ่งที่เคยสูญเสียไปจะได้กลับคืนมา เซนส์ของคุณแรงมากค่ะเดือนนี้ สู้อาจารย์มากเลยนะเนี่ยเซนส์ ให้เชื่อในสัญชาตญาณนะคะ และเงินที่จะเข้ามา แต่ต้องแบ่งปันออกไปนะ หรือคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ถ้าคุณได้คุณต้องแบ่ง แต่ถ้าคุณไม่ได้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ โดยมีผู้ชายใจดี King of Cups สุขุมและนุ่มนวลนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล จุดเด่นคือความเมตตาและลางสังหรณ์ค่ะ ข้อควรระมัดระวังในเดือนนี้นะคะ คือเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่อ่อนไหวค่อนข้างง่าย อาจทำให้ตัดสินใจอะไรที่ไม่เด็ดขาด สรุปนะคะ เดือนนี้นะ ยิ่งให้ ยิ่งได้ การทำบุญหรือช่วยเหลือคนอื่นค่ะ จะส่งผลดีกลับมาที่คุณอะไวมากเลยนะคะ รวมถึงการเชื่อในเซนส์ของตัวเอง ดังนั้นได้มาต้องทำบุญ หรือถ้ายังไม่ได้แล้วมีเงินควรจะไปทำบุญค่ะ จะได้กระเด้งกลับมาอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ และใช้เซนส์ของคุณนำทุกสิ่งค่ะ เราก็มาถึงเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆชาวปีมะเส็ง เดือนธันวาคมเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกค่ะ ได้ 2 ไม้เท้านะคะ ต่อมาตามมาด้วย 8 เหรียญค่ะ และตามมาด้วย The Devil นะคะ โอเค ส่งท้ายปีด้วยงานเดิน เงินดี แต่ระวังเรื่องนี้ค่ะ ถ้าเล่นมากไปหรือหมกมุ่นลุ่มหลงมากเกินไป หรือใช้จ่ายอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณมี passion มากเกินไปนี่ จะแย่เอานะคะ ให้คุณวางแผนเรื่องของการเงินการงานระยะยาวนะคะไพ่บอกว่าเนี่ยการวางแผนเนี่ยจะค่อนข้างดีนะ และความขยันขันแข็งอะค่ะก้มหน้าก้มตาทำงานของคุณน่ะ ดูสิ ปั๊มเงินปั๊มทองน่าดูเลยค่ะ Eight of Pentacles แต่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะ เตือนคุณว่า อย่าหมกมุ่นกับเงินหรือกิเลสมากเกินไปนะคะ จนกลายเป็นความโลภนะคะ หรือเข้าไปพัวพันกับอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องนะ หรืออะไรที่มันสีเทาๆนะคะ จุดเด่นคือรายได้ที่ดีที่เข้ามานะคะ จากการทำงานหนัก ข้อควรระวังค่ะ อย่าหลงระเริงนะคะ ระวังเรื่องของการทุจริตหรือการเสพติดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องของการดูบอลมากเกินไป ดูซีรีส์มากเกินไปนะคะ หรือมี passion กับผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรมากเกินไป หรืออาจจะแบบของที่ระลึก อย่างเช่นแบบตัว figure อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะอย่าลุ่มหลงให้มากเกินไปนะคะ สรุปเดือนนี้ค่ะ คนปีมะเส็ง ขยันสร้างตัวแต่อย่าลืมศีลธรรมทำงานนะคะ ให้ได้เงินน่ะดีแล้ว แต่อย่าให้กิเลสมาทำลายความสำเร็จค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆของคุณนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกัน และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ